ครับ คลิปนี้จะสาธิตวิธีการ ดู คลิปวิดีโอที่เราใช้กล้อง วิดีโอวงจรปิดภายในรถ SC สามหนึ่งศูนย์ ถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ นำ micro เอส ดี card ใส่เข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราครับ แล้วก็เปิดไปที่ micro เอส ดี card ของเราจะได้ไฟล์ jplayer dot exe นี้นะครับ เราทำการดับเบิลคลิก เปิดไฟล์ขึ้นมาได้เลยครับ จะเป็นไฟล์โปรแกรมสำเร็จรูปไม่จำเป็นต้อง install นะครับ ครับ ก็จะ เป็นโปรแกรมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็จะส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นไฟล์วิดีโอที่เราทำการบันทึกไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง play ให้ดู ครับ <coughs> ตัวกล้องจะโชว์สอง channel ครับ ทั้งกล้อง หน้าและกล้องหลังนะครับ ระบุพิกัด จี พี เอส ครับ โดยกดที่ปุ่มข้างล่างตรงนี้นะครับ ไอคอน เป็นไอคอนคล้ายๆ Google Map ครับ คลิกปุ๊บ ก็จะโชว์ตำแหน่ง ที่รถทำการเคลื่อนที่ครับ ตอนนี้เราเข้ามาจอดในปั๊มนะครับ ก็ กล้องก็จะบันทึกไปเรื่อยๆครับ โดยที่ระบุตำแหน่งพิกัด latitude longitude นะครับ ก็อยู่ อยู่ด้านนี้ครับ พิกัด หนึ่งร้อย จุด เก้าสามห้าเก้า องศาตะวันออก แล้วก็ latitude สิบสามจุด เจ็ดสามห้าสาม องศาเหนือครับ ดูความชัดเจนครับ ส่วนแผนที่ด้านขวาก็จะโชว์ตำแหน่งที่อยู่ปัจจุบัน สามารถคลิกที่รูปคนครับ เป็น Street View ครับ
ได้ครับเดี๋ยวของมาถึงแล้วเดี๋ยวผมโทรแจ้งครับ
กดค้างแล้วลากมาใส่ครับ ก็จะเป็น Street View ดูแผนที่แบบเรียลไทม์ได้เลยณขณะนั้นนะครับ สามารถหมุนได้ด้วยครับ
อ๋อ วันนี้ไม่น่าทันครับถ้าถ้าถ้าอาจจะได้วันพรุ่งนี้ครับ
ครับ
ไปรอ
ความชัดก็จะอยู่ระดับ สี่ร้อยแปดสิบ พี ครับ ถ้า สอง Channel จะอยู่ ความความชัดจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ สี่ร้อย แปดสิบพิกเซล
ได้ครับผม
ครับ
เดี๋ยวยังไงวันวันนี้ไม่ทันครับยังไงถ้าอย่างเร็วคือได้พรุ่งนี้ครับ โอเคได้ครับ
มีจี พี เอส บันทึกตำแหน่งภายใน
เดี๋ยวนี้ลองติดต่อนะครับ
สังเกตว่าการใช้งานค่อนข้างสะดวกครับ แล้วก็ ให้ข้อมูล มาค่อนข้างครบครับ โอเค ถ้า ผู้ใช้งานหรือว่าลูกค้าเรามีคำถามสงสัยอะไรสามารถติดต่อ ภายในเว็บไซต์ หรือว่าโพสต์คอมเมนต์ไว้ใน YouTube ได้เลยครับ มีเวลาเราจะเข้ามาทยอยตอบให้ครับ ขอบคุณครับ